ท่องเที่ยวเท่ากับการพักผ่อน ไม่ย้ายโรงแรมขอบินใกล้ๆ นั่งไม่ทันปวดหลังก็ถึงแล้ว ถ้าคุณคิดแบบนี้นะครับ จัดเลยแพ็กเกจเที่ยวไหหลำ สองจุดศูนย์ SPECIAL สี่ วัน สาม คืน นอนโรงแรมเดียวไม่ย้ายไปไหนณ อินเตอร์คอนติเนนตัลไฮโคซีวิว ห้า ดาวอินเตอร์สุดหรู ติดห้างใหญ่ให้ช้อปปิ้งสะใจ ผมวิทย์ไทยคำจีนคำ พาลุยเปิดตำนานอาหารไหหลำท้องถิ่น ติ่มซำซีฟู้ดเต็มโต๊ะ โจ๊กหอยงวงช้าง ของดีมีที่เด็ด จัดหนักไม่มีกัก และข้าวมันไก่ต้นตำรับเมืองเหวินชาง แต่ละวันออกสาย สิบ โมงล้อหมุน บ่ายเดินพิพิธภัณฑ์แอร์เย็นฉ่ำ แวะบ้านสกุลซ่งฟังตำนานรักต้องห้าม ดรซุนยัตเซน จิบน้ำชาหรือไปนวดเท้าแผนจีนให้ผ่อนคลายสบายอุรา เสริมสิริมงคลพาไปสักการะเจ้าแม่ทับทิมตุ้ยบุ๋ยเต็งเหี่ยว ณศาลเก่าแก่ดั้งเดิม ขอพรให้เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย รอบก่อนเต็มวัยเลยต้องขอเปิดเพิ่ม สองถึงห้า มิถุนายนนี้ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ส่งท้ายก่อนหน้าฝน ท่านใดว่างนะครับ ทัก ไลน์ ไอ ดี แอท ไทย ไชนีส ทอล์ค หรือโทรมาตามเบอร์บนหน้าจอ ด่วนจำนวนจำกัด แล้วไปกินหรูอยู่สบาย สไตล์ไม่เร่งรีบด้วยกันนะครับ